คุณผู้ชมคะเรื่องราวของครูบาเหนือชัยนักบุญแห่งขุนเขาหรือที่รู้จักกันดีในนามของพระขี่ม้าบิณฑบาตนะคะซึ่งขณะนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงรายค่ะนอกจากท่านจะเผยแผ่พระธรรมคำสอนแล้วนะคะท่านยังเป็นพระนักอนุรักษ์ด้วยค่ะเนื่องจากพื้นที่วัดของท่านนั้นติดกับป่าสงวนและติดกับชายแดนด้วยนะคะซึ่งก็ได้ทำให้กลุ่มนายทุนและชาวเขาเข้าไปแผ้วถางป่าจับจองพื้นที่ทำประโยชน์และมีการสร้างรีสอร์ท ซึ่งทำให้ชาวบ้านไม่พอใจครูบาเหนือชัยนะคะซึ่งท่านพยายามจะอนุรักษ์พื้นที่เหล่านี้ไว้ค่ะท่านครูบาเหนือชัยนั้นตกเป็นเป้าสังหารหลายครั้งหลายหนด้วยกันติดตามประเด็นนี้จากคุณกำพลบุราณฤทธิ์ค่ะ
ถัดจากแนวปูนและร่องน้ำที่ทำไว้เป็นแนวกันไฟแสดงแนวเขตพื้นที่ป่าในความดูแลของวัดถ้ำป่าอาชาทองแต่ก็ไม่ได้ช่วยให้ป่าบริเวณนี้รอดพ้นจากการถูกทำลายล่าสุดถูกแผ้วถางและเผาทำลายไม่เว้นศาลาปฏิบัติธรรมที่เกิดจากฝีมือกลุ่มนายทุนที่ต้องการเข้าไปจับจองอ้างสิทธิครอบครอง
การตัดไม้และเผาทำลายเพื่อหวังที่จะให้ลุกลามไปเป็นพื้นที่บริเวณกว้างนี่อาจเป็นหนึ่งพฤติกรรมในการที่จะได้มาซึ่งพื้นที่ในการเพาะปลูกแต่ว่าในขณะเดียวกันครับล่าสุดความรุนแรงนี้ได้ทวีขึ้นไปถึงขั้นหมายปองชีวิตไม่เว้นแม้แต่พระสงฆ์ในพื้นที่ครับ
รอยแผลเป็นบนท่อนแขนขวาของครูบาเหนือชัยโฆสิโตนักบุญแห่งขุนเขาเกิดจากแรงระเบิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ส่วนรอยแผลเป็นบริเวณไหล่ขวาเป็นผลจากสะเก็ดระเบิดขณะขี่ม้าจนไหปลาร้าหักและรอยแผลเป็นที่ฝ่ามือซ้ายเกิดจากการป้องกันตัวจากการถูกรุมทำร้ายสิ่งเหล่านี้เกิดจากพระครูบาเหนือชัยเข้าไปขัดขวางกลุ่มนายทุนและชาวเขาไม่ให้บุกรุกทำลายป่าสงวนแล้วเข้าไปอ้างสิทธิครอบครองโดยเฉพาะกลุ่มนายทุนที่เข้าไปจับจองสร้างที่พักรีสอร์ทและเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็ถูกลอบยิงมาแล้วสองครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมามีคนร้ายกลุ่มหนึ่งบุกไปหน้ากุฏิวัดห้วยหยวกป่าโซตำบลแม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายซึ่งเป็นวัดสาขากับวัดถ้ำป่าอาชาทองแล้วลงมือหมายสังหารครูบาเหนือชัยถึงสามครั้งสามครา
การที่ถูกลอบยิง บ่อยๆครั้งนี่ก็คือการบุกรุกป่าเรื่องของการทำงานจริงแล้วเหตุการณ์นั้นก็เกิดจริงว่าว่าเป็นกลุ่มไหน
การบุกรุกแผ้วถางป่าและความพยายามหมายปองร้ายชีวิตทั้งครูบาเหนือชัยพระลูกวัดและศิษยานุศิษย์ต่างเชื่อว่าเป็นฝีมือของกลุ่มคนที่เสียผลประโยชน์ไม่ให้เข้าไปบุกรุกทำลายป่าสงวนรอบๆวัดกำพลบุราณฤทธิ์รายงาน